คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ใช่
ไม่ผมว่ากดมันกำกวมไปเลยวะอธิบาย
อ๋อคือหลังดีก็ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอพี่
เยี่ยมมากเป็นโคบติกอะเย่
เหมือนที่นี่แบบให้แค่ถึงเที่ยงคืนอะแล้วหลังจากนั้นก็ก็ไม่เข้าก็ แล้วแต่
อ่าไม่ได้ซีเรียสมากเออก็ดีดีดี
เรียกโคบาตุกอ่ะไม่ใช่ติกเหรอ
เออตุกเออ
ผมเชื่อว่ามันแอบอยู่ พอบอกเราบอกว่าบอกแยกย้ายเว้ย
เข้ามาทำไมวะถ้างั้น
ไอ้มอนไปเก็บ
ไม่พี่ผมว่ามันไม่ออกหรอก มันเข้ามาทำไม
ใช่ ใช่ ถ้ามันไม่มา มันไม่มาตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ยังไม่รู้กฎไงแล้วอาจจะวิ่งไปถามสภา
ไม่พี่คิดว่ามันน่าจะจงใจปั่นให้เราแบบเสียเวลาเว้ยเพราะดูก็รู้แบบไม่ปั่นหายไววอดไปหมด
ไม่ละผิดมัดไฟกับมันเลยไหมล่ะ
ต้องเว้ยไม่
มันคงจะมา
มันไม่มีคน
ตีเหมือนตีพันพันธมิตร
บอกเลยว่า ถ้ามึงคิดว่าจะให้กูเสียเวลา อ๋อ โทษที กูยี่สิบสี่ว่ะ
เย็ดเย็ด
เฮ้ยกูเจอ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 ไอ้ตึกแดงตึกแดงตึกแดงกระกลาง
เออผมเจอผมเจอ
มามามาเป็นล้านเลยเป็นล้านเลย
เออกำลังไปกำลังไป
มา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 
กำลังไปกำลังไป
เลยตีเลยตีเลย
เป็นล้านเลย
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองกูเสียสละชีพ
ผมเห็นมันถ่ายรูปลงตึกแดง
เจนเจนจะนัว
ไม่ต้องนัวพี่
กูจะมาดูกู กูมาเจอมัน
ตรงไหนยังอยู่ปะ
ตึกแดง
อยู่อยู่มันพร้อมมันพร้อมรอไฟเลยเนี่ย
เลยพี่ปั๊มเลย
ไม่ตั้งตั้งสติตั้งสติตั้งสติไอ้เหี้ยรวมรวมให้หมดก่อนเราเคยมีประวัติ
เฮ้ยมันมันลงมันลงมารอมันลง
ฟังฟังคนสั่งดิพี่
โง่เลย
พี่ขอแป๊บรีบมาได้ปะรีบมาได้ปะมันลงแล้ว
มาได้ไหมมันลงโง่เลย
ไม่ไม่ใจเย็นแผลมันนะเรา
มันลงก็รอ
รอเพื่อนมา
มันลงเราก็ชิว
เออรอเพื่อน
อย่าไปทำเหมือนประวัติที่เคยซ้ำรอย
ลุงลุงชนรถมาได้ฝั่ง
มันจะให้เราเล่นที่แคบมัน มันอุ้มศพกับไม่เป็น
อ๋ออุ้มศพออกไม่ได้
อย่าลืมนะใครที่ต้องอุ้มออกอ่ะอย่าลืมนะ
ไม่พี่ว่าแต่เล่นเป็นหรือยัง
ชั้นไหนอ่ะชั้นบน
ชั้นสองชั้นสอง
สองชั้นสองตามทวิตที่มันถ่าย
พี่
ใครยังมาไม่ถึงไหม
ตามมากันหมด
เยอะเยอะรอก่อนรอก่อน
อย่าเพิ่งลงนะรอเพื่อนก่อนนะ
อย่านะ
เยอะเหรอวะน่ะ
ไม่เยอะพี่สิบกว่าชีวิตเอง
ชั้นสามมีป้าชั้นสามมีป้าดูดีเนาะ
มันมีมันมีแอบมันมีแอบข้างล่างกับข้างบนกูเห็นแล้ว
เดี๋ยวดูให้
มันมีแอบ
ตรงบันไดเปล่ารอมันแอบตรงบันไดนะ
เนี่ยมีแอบอยู่มีแอบอยู่มีรถมันแอบอยู่
นี่รถแม่อยู่เนี่ย
ฟัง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 มึงฟังกูนะมึงมึงจอดรถฝั่งขวาหน่อยให้เบนซ์ขับออกง่ายๆเบนซ์ขับขับยากจากฝั่งขวาเลย
มันมีเฟอร์จะเอาศพออกอยู่ชั้นหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมผมเอ้ยเดี๋ยวผมไล่ไล่ผมไล่เฟอร์ให้
เอออยู่ชั้นหนึ่งนะมันจะเอาศพออก
เออผมไล่เฟอร์ให้ ชนชนเลยก็ได้นะ
อีกทางนึงอ่ะ
มึงมึง recheck สิครับ recheck
มีใครยังไม่ถึง
ใครยังไม่มาเปล่า
ปัดเกาะรถเลยนะ ปัดเกาะรอเลยนะ ปัดเกาะรอเลย
แป๊บนึงใครยังไม่มาไหมฮัลโหล
ชนชนเฟอร์คันนี้ผ่าน
ถ้าไม่มีมึงเตรียมตัวถ้าไม่มีมึงเตรียมตัว
เฮ้ยชั้นสองทิ้งรถด้วยนะ
คันหน้ารถออกเลยเตรียมเอาออก
มามามามึงก็มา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 อย่าจอดไกลดิมึงรออะไรมึงกลัวอะไรวะไอ้เหี้ยมาเออเนี่ยตรงเนี้ยเห็นคิกเกอร์กูบ้านเนี่ย ลงเลยลงเลย
กูไม่ได้ปล่อยเขาเขาลงเลย
มาลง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 มา
ลงเลย
เขาลงเลยเขาลงเลย
เขาลงไปนะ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 
มันโดดนะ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 
เขาลงเลย
อย่านัวนะอย่า
เฮ้ยอย่านัว
นะ
ใจเย็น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 
เขาบนไฟไปแล้วบนไฟไปเลยบนไฟไปเลยเขาบน
เฮ้ยลงลงลงมาชั้นหนึ่งลงมาชั้นหนึ่งหน่อย
ไม่ออกดิ
แทงแทงข้างบนแทงแทงแทงข้างบนแทงข้างบน
ที่เหลือไปด้านล่างที่เหลือไปช่วยด้านล่างที่เหลือไปช่วยด้านล่าง
เราต้องมาชั้นหนึ่ง
เฮ้ยชั้นหนึ่งเพื่อนตาย
ไปชั้นหนึ่ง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 
ไอ้โบชนชนเบนมันดิ
มาชั้นหนึ่งดิมาชั้นหนึ่งดิมาชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเต็มเลยเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
มาชั้นหนึ่งดิมาชั้นหนึ่งดิฟังเสียงกูมาชั้นหนึ่งมา
เอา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 ส่งมันมานะผมมาแล้วเอาส่งมันมาดิส่งมันมาส่งรถมา
เล่นไปเล่นไปกูไล่เอง
เฮ้ยดันขึ้นไปชั้นหนึ่งเฮ้ยฟังกู
ชั้นหนึ่งมาชั้นหนึ่งฟังเสียงกูมาชั้นหนึ่ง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 
มาชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เอาลงมาเลยข้างนอกลงมาเลยข้างนอกลงมาเลยข้างล่าง
ไม่ไม่ผมอยู่
โง่
พี่บัมบัมรถมาดิใคร
อีตาหาปัว
บัมอยู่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 
รถบัมรถมา
นี่ชั้นหนึ่งมาดิเร็ว
ข้างล่างน่ะ
เอาศพมาออกเอาศพมาออกเอาศพมาออกชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน
หน่อยปั๊มรถมาหน่อย
ชิวๆเลย
ศพเพื่อนได้นะมันเล่นศพเพื่อนเรา มันถือศพเพื่อนเราเล่นนั่นน่ะ
จอดรถ
เอาศพออกลุงเอาศพออกลุงศพออก
ฟังนะขึ้นขึ้นรถล้อขึ้นรถรับไล่บัมหน่อย
ไอ้มือเอาศพเขาตึกไปเอาศพเขาตึกไปมาเอาศพเขาตึกไป
ขึ้นรถรับบัมไล่ไล่
ฮัลโหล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 ตามกูมาดิตามกูมาดิฮัลโหลใครขึ้นรถขึ้นรถอยู่ตอนนี้ตามกูมาไอ้เบนซ์บีเอ็มขับตามกูมาดิลุงลุงบอกเพื่อนออกนะตาขับตามกูลุงลุงบอกมาดิขับตามมาขับตามมาขับตามมา มันอยู่นี่มันอยู่นี่มาเอาดิ
ไหนลำอยู่ไหน
ตึกยี่สิบสี่ตึกยี่สิบสี่
โดนบ้างไหมไอ้ชั้นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมา
ใต้ทางด่วนตึกยี่สิบสี่ใต้ทางด่วนมาหน่อยตึก
เฮ้ยยี่สี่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 
รีบมารีบมานะตำรวจมามาชนดิมึงชวนเฟิร์มชวนเฟิร์มมาดิใครอยู่บนรถอะชวนเฟิร์มมาดิชวนเฟิร์มมาดิ
เล่นก็กาก
อารมณ์หยิบต่อไปเออชนเฟอร์มัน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 มึงไล่ชนเฟอร์มัน
ตึกตึกยี่สิบสี่
ขอขอคนใจดีชนรถให้หน่อย
ไอ้สวยสวยไอ้อุ้มได้ใช่ปะ
ในตึกแดงมีคนนึงในตึกแดงในตึกแดงในตึกแดงมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปปากไปปาก
พี่เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนโดน
ไล่ดิบีเอ็มไล่ดิบีเอ็มไล่ดิ
กูไปกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปดีดวง
แล้วศพแล้วศพมันเอาไปไว้ไหนเนี่ย
ถือไปก่อนถือไปก่อนถือไปก่อนเดี๋ยวเย็น
มึงให้เฟอร์ให้อะไรไล่ได้ศพเพื่อนอ่ะ
เฟอร์มันนะ
ฮัลโหลตามเฟอร์ดิ
ไปก้าวไปเอาพวกให้เฟอร์พวกอะไรมาพอ
ตกตึกยี่สิบสี่หน่อย
ตรงไหนแล้วมอง
ตึกแดงเฟอร์มันขับไปนะตึกแดงเฟอร์มันนะ
มองไปมองไป
โฟโฟตึกไอ้เฟอร์ตึกแดง
ห่อพร้อมกันห่อพร้อมกันนะใจเย็น
เฮ้ยมีศพเหลือตึกยี่สิบสี่หนึ่งศพ
ไม่ต้องไล่แล้ว
เดี๋ยวพี่จ่ายกำลังไปเอาพี่กำลัง
เหลือเอ้ยศพเหลือตึกยี่สิบสี่หนึ่งศพ
พี่จ่ายกำลังเอาพี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เอาเอา
โอเคสวย
เฮ้ยเหมือนมันห่อมันห่อเพื่อนเรานะมันอยู่
เดือนมาห่อเดือน
ตั้งสติเพื่อนดิที่ลำ
มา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 ทุกคนทุกคนมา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 เอางี้มึงไปรวมมึงไปรวมเลเวลล่างได้ปะ
ฮัลโหลที่ที่วิ่งไปกลางถนนเมื่อกี้
ไอ้ใครไม่ใครฟังกูเฮ้ยฟังกูดิ
ฟังฟังหลำดิฟังหลำดิ
มึงใครมีศพมึงไปเลเวลล่างใครไม่มีศพมึงไปไล่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะพูดเหี้ยนักหนาเร็ว
กำลังไปกำลังไป
ๆไปเร็วๆใครมีศพมาเลเวลล่างให้ด่วนให้ด่วนด่วน
ที่ไปเลเวลล่างนี่คือจะไปเอาถุงเหรอบอส
ไม่ก็ไปรวมกันไง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปยี่สิบสี่ก่อนยี่สิบสี่ก่อน
มึงลองค่อยๆขับดิมันชนกันเองเนี่ยค่อยๆขับ
เฟอร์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 
ดำนะเฟอร์ดำอ่ะดำแดงอ่ะของมันอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเลเวลล่างแล้วไม่ต้องเลเวลล่างแล้วนะมึงกระจายเลยนะใครมีศพกระจายเลยกระจายเลยกระจายเลย
อยู่หน้าตึกอยู่หน้าตึกปั๊มมาดิปั๊มมาดิ
เฮ้ยฟังฟังใจเย็นเอาศพชั้นสองคนนึง
ไอ้จะลงไปจากวาร์ปอ่ะเข้าเข้าเข้าตึก
สองไหน
ไปฟังเพื่อนทีนี้ฟังเพื่อน
ชั้นสอง
เซต้าไปเดี๋ยวเซต้าไปเซต้า
อย่าตกใจเฮีย
ตึกแดงตึกแดง
โหลตึกยี่สิบสี่ชั้นสองมันชนดิ
ไม่ใช่ตึกยี่สิบสี่นะ
จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว
เออเออ
เฟยจะพังแล้วควันขึ้นควันขึ้น
ขอขอย่าง
ศูนย์ศูนย์
ขอขอย่างนึงเดียวไอ้
พัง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 
ศพเพื่อนที่โดนห่อเนี่ยเอาเอาเอาพวกรถยอดไล่นะ
ได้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 เดี๋ยวพี่เคลียร์เองเลย
เออเอางี้ใครใครขับเฟอร์วะตอนเนี้ยใครขับเฟอร์อะ
เฟอร์อยู่ไหน
พี่พี่หนึ่ง
มีคันหนึ่งบอสแต่ผมมีศพ
เฮ้ยตอนนี้พวกมันเชียร์หมดยังพวกข้างนอกเชียร์หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วยี่สิบสี่หมด
ไอเลสเอาเฟอร์มาสับกับกูได้ป่ะเดี๋ยวกูขับเฟอร์เอง
ฟังฟังฟังไอ้พวกมีศพประตูล่าง
ลุงอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องมาเซต้าไม่ต้องไม่ต้องตัวล่างไม่ต้องตัวล่างถ้า
ลงลงลงไปเอาศพลงไม่ไม่พี่มาแล้วผม
เดี๋ยวกูพูดเองลำเดี๋ยวพูดเองใครที่ไม่มีรถอ่ะใครที่แบบมีห่อมีอะไรนะไปไปแยกแยกกันไปเลยเดี๋ยวไอ้หลับมันนับ แล้วก็ใครที่
เล็กบดล็อกให้ดีบดล็อก
ใครที่เป็นรถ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 โดเนทอ่ะรถรถรถยอดอ่ะมามาหน้าคุกหน้าคุก
ไอ้มีไอ้ไม่ไม่มึงแยกเลยมึงแยกเลยแล้วหาห่อเลยหาห่อหาห่อมีใครไม่มีห่อปะ
ล่าสุดอยู่ไววูด
ฮัลโหลใครมือว่างทักมาหน่อยศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอ้ยมีศพศพเหลือนะศพเหลือ
กูเองกูเองเดี๋ยวกูกำลังไปกูกำลังไปน้อง
ถนนถนนเอาศพไปหน่อยถนนถนนเอาศพไปหน่อยเอาไปห่อเลย
ที่รถอะไรมันหลุดอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
เหลือไหมมีศพเหลือไหม
ไอ้ทุ่มไอ้ตีหนึ่งตีหนึ่งสองนาทีมึงต้องห่อแล้วนะตีหนึ่งสองนาทีนะ เซตอะไรให้พร้อมไม่ต้องรีบชิวๆเดี๋ยวเอางี้ไปหาไปหาไปหาหน่อยเคสเพื่อนดิ
คนที่ล่าสุด
แลบแลบแลบ
ล่าสุดอยู่แลบล่าสุดอยู่แลบ
กูไปกูไปเองกูกูไม่ได้ห่อกูไม่ได้ห่อ
ฟังกูไอ้ที่ไม่ได้ห่อมึงมึงไปไล่ไอ้คนที่ห่อมึงรอฟังเสียงห่อ
เฮ้ยศพศพหายว่ะแบ๊ก
ผมก็หายเหมือนกันลุง
ticket เลย ticket เลย
ticket ไปแล้วผมแจ้งลุงลุงแจ้งห้องอ่ะ
แผนดีแผนดีแผนดี
ในกรณีที่มันมันมันหายก่อนห่อเนี่ยทำไง
ศพคืนครับ
แจ้งได้พี่พี่
เขาจะดึงมาให้ครับเขาจะดึงมาให้
อ๋อโอเค
เขาเอาศพมาให้ปะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ